สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับบ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ วันนี้บ่าวเหนือมาถ่ายคลิปให้พี่ได้ดูอีกแล้วฝีมือสาวอีสานวันนี้สาวอีสานทำยังอ่ะ
แกงอ่อมไก่
แกงอ่อมไก่เหมือนภาคเหนือป่ะ
อืม บ่ภาคอีสาน
อ๋อนี่แกงภาคเหนือแบบภาคอีสาน
อืมภาคอีสาน
เดี๋ยวไล่ไล่วัตถุดิบกันเนาะ
อืม
สาวอีสานกระเทียมนี่แหละครับ พริกแห้ง
อืม
แล้วก็เนื้อไก่มีทั้งเนื้อไก่กึ่นไก่ไตอะไรก็ตับ
ไต ครับ
บางภาษาเหนือห้องไตไก่นะครับภาษาอีสานห้องกึ่นไก่
ไอ้ ภาคอีสานก็ไตคือกัน
เอากึ่นนั่นคือหยัง
ภาคกลาง
อ๋อ
อุ้ย
พริกแห้งแล้วก็
กระเทียม
ตะไคร้
เออ
ตะไคร้รากผักชี กระเทียมหอมแดงแล้วก็ข่าครับ
ข่า
เกลือ ไอ้รสดีผงชูรสนี่อย่างไร
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อเนี่ยมันมีสองสูตรถ้ามื้อใดผู้ใดบ่มีก็บ่ใส่ก็ได้
อ๋อมีข้าวเบื่อแล้วข้างล่างเป็นกะปิ
กะปิ
แล้วก็
ปลาร้า
ปลาร้า
น้ำปลา
น้ำปลา แล้วก็ผักผักก็มี
อันดับแรก
ผักกาดดอกเนาะผักกาดต้นหอมผักกาดก็
อืม
ผักกาดจ้อน
ผักกาดดอกนั่นละอืม
แล้วก็ ผักอีเลิศ
อืม
หรือผักแคภาคเหนือนะครับ
เอาที่มี
แล้วก็มะเขือ แล้วก็ต้นหอมผักชีแล้วใบมะกรูดแล้วก็พริกลูกโดด
ที่จริงมันต้องใส่ผักชีลาวเขาบ่มีผักชีลาวเขาก็ใส่ต้นหอมผักชีอันนี้ผักป้อมนี่ไปก็ได้
อ๋อ
แต่ถ้าอันอย่างก็เขาสิแกงอ่อมไก่น่ะเป็นไปได้ใส่มะเขือเปราะ
เทมคือเพาะ
อืมมะเขือเปราะมันค่อยแซ่บ เอาตำพริกก่อนอันดับแรก
ใส่พริกแห้ง
พริกแห้ง กระเทียมข่าหอมแดง ตะไคร้รากผักชี รากผักชีมีก็ใส่บ่มีก็บ่ใส่ก็บ่เป็นหยัง ถ้าเป็นบ้านเราแท้ๆมันก็บ่ค่อยมีดอกเนาะ
รากผักชี
อืม
น้ำไหนหมด เอาก็เพิ่งเพิ่งเอาใส่ต้นหอมผักชีไหมนะ โอ้โอ้
ไหนบ่ผักชีลาวส่วนหลายนะ
เอาใส่ผักชีลาว
อืม
แล้วก็ใส่ กะปิ
กะปิ ปีใส่หน่อยเดียวก็พอ
อ๋อถ้าถ้าแกะออมไก่นี่ต้องใส่กะปิบ่ภาคอีสาน
อืม
โอ
แล้วแต่ครอบค้รัว
อ๋ออ๋อแล้วแต่ชอบ
แต่เราทั้งเหนือทั้งอีสานอยู่นำกัน ใส่กะปิ
อ๋อแล้วมาโขลกกะปิ
พริกแห้งกระเทียมหอมแดงข่า ตะไคร้ กะปิรากผักชี
โอ้ไปจนให้เละ
อืม ถ้าผู้ใดขี้ข้านตำก็ปั้นเอาก็ได้เลยจ้ะ แต่ปั้นมัน
ปันมันบ่ถึงใจเนาะ
ไม่ได้ อืมไม่ได้บรรยากาศ
มันบ่หอม
แบบลูกทุ่ง
ใบบุพุ่งเลย
อืม
บ่เนื้อต่ำบ่
เดี๋ยวไอ้จะตำข้าวเบื่อ
โอ้ยมัน <laughs> โอ้สายสารนะ
ก็มักพริก
เอาได้ข้าวเบื่อมาใส่พร้อมนี่บ่
อืมตำพร้อมอันนี้เลย
อืม เตรียมข้าวเบื่อลงมาเลยบ่ที่ใส่
อืม เอาให้ดี แต่ถ้าผู้ใดที่แยกตำก็ได้แต่อันนี้นะเขาอยากให้มันสุก
อ๋ออยู่พูด
พร้อมไปกับพร้อมกันกับไก่
อ๋ออยากตำใส่ที่หลังบ่
อืมแยกตำใส่ที่หลังก็ได้ แต่ของเขานะเขาสิตำน้ำกันเลยเพราะว่าเขาไม่ได้แช่เขาไว้แต่มื้อเช้านี้เขาหังกระแซ่หันมันสิบ่สุกนะนะ มันสิสุกซ่า
มาเอาเหนือตำมา
อืม
แขนผู้ชายกับแขนผู้หญิง
กล้ามเป็นมัดมัดเลย
<laughs>
มาเหนื่อยแก้ข่าวบอกมือเนี่ย
บัว
บุย เป็นสามีที่ดี
บัวมื้อนี้ขอโทษนะครับเราเหนือทายาวันนี้ พวกพี่เพิ่นก็ ด้วยความเป็นห่วงพวกพี่เพิ่นก็เพิ่นเขียนมาอยู่เนาะสายเนาะ
อืม
ว่ากินดิบกินปลาดิบกินเนื้อดิบเกาะเกาะ
ถ่ายพยาธิในเด้อ
ทายพยาธิในเด้อครับวันนี้จัดไปละเลยกิน แก้ขาวบ่ได้วันนี้ ออกตัวกันเลย เพราะว่าแต่ละคอมเมนต์พี่มันถามว่า คือหน้าแดงอองตองแท้เออหน้าแดงนั่นเมาเหล้าอยู่นะครับนะ เพราะบ่ใส่ใส่
อืม
แล้วก็อ๋อแล้วก็ใส่เข้า
ถ้าถ้าเป็นอันอย่างก็ถ้าเขามีเวลาอยู่บ้านเขาแช่เข้าไว้แต่ยามมื้อเช้าเข้าแยกต่ำก็ได้จะเอาใส่แกงทีหลังแต่อันนี้เขาหังกระแซ่ว่าหันเขาย่านมานานสุก
ปั้นได้ดิ
หืม
ตำเละเลยบอกหรือว่าตำให้
เอาพอแรกๆนี่
อ๋อ แม่นมาเก็บใส่ครกเลยเหรอ
บ่ละเกิดมากันเลย เก็บใส่ครกเลยกินรสแค่โลกอยู่ กินสองคนดอก
ใส่มาจนเละเลยบอก
พอประมาณนี่แหละ
ผ้าแม่บางตรงก็คุ้มค่าดี
เป็นลูกชายกับลูกไผ่ ใช้แรงงานหลายคน
ปวดแขน อืมพอแล้ว พอแล้วบอก พอแล้วบอกท่านอาจารย์
อืม
โอเค มาครับ โขกเสร็จเขาก็มาใส่พริกเลย
อืม ขัวไก่
ขัวไก่ใส่น้ำไปหน่อยนึง
อืม เดี๋ยวโคกนี้เขาจะเอาน้ำล้างโคก
โคกเนี่ย
อืม
เอาเลยบ่น้ำ
เอาเลยก็ได้เตรียมไว้เลยก็ได้
ต้องใส่น้ำมันมันจะบ่อร่อยบ่อาจารย์ มันกลายเป็นคั่วเป็นแกงไงบอก
ในน้ำที่มันหยาบๆแกงอ้อมที่จริงเพิ่นมันไม่ให้มันมีน้ำมันเลยเด้
อ๋อ
ที่มันหยาบๆตัว
โอ้
ปลาร้า แต่เรื่องเขาคั่วไก่อยู่เนี่ยใส่ปลาร้าไปนำเลย
ใส่น้ำมันบ่
ใส่น้ำมัน
อ๋อ
แต่ถ้าผู้ใดใช้ตอนมันอีกก็ต้องกรองเอาแล้วเป็นก้าง ใส่หลายกับนัวหลาย เราจะคนมัก
แม่นอยู่ มันก็คั่วต่อ
เขาคั่วไก่จนไก่สีตายพุ่นล่ะ
จนให้มันแตกเหมือนเขาแตกมันไก่เพิ่นบอก
อืม อืม บอกไปเรื่อยๆให้ปลาร้าให้เนื้อไก่มันเข้ากัน
อ๋อ
ทั้งปลาร้าทั้งพริกแกงนั่น แล้วก็ที่จริงอันถ้าเรามี ใบมะกอกใบมะกรูดสดนะก็ค่อยเอาใส่สุดท้ายน้ำก็ได้แต่ใบมะกรูดสดของเขามีน้อยเดียวนึงจ้ะเลยเสียใบมะกรูดแห้งใส่ตอนคั่วไก่เลย
อืม เอาแม่นอยู่ให้มันให้มันละลายให้มัน
อืม ไอ้สั้นมันสิแข็งเกิ๊กเด้ก <laughs> มันใบมะกรูดสดมันมีน้อยเดียวมันสิบ่หอมจ้ะก็เลยเอาใบมะกรูดแห้งมาใส่ตอนเขาคั่วไก่นี่เลย
แข็ง
ขยำขยำเลย ถ้าเป็นภาคเหนือก็ใส่ข้าวคั่วเนาะ
อืมใส่โอ้ใส่ข้าวคั่วแม่นเนาะ
อืม ถ้าเป็นภาคอีสานก็ใส่ข้าวเบื่อแต่บางครอบครัวมันก็มีสองสูตร บางเที่ยก็ใส่ข้าวเบื่อบางเที่ยก็บ่ใส่ก็ได้จ้ะเพราะว่าข้าวเบื่อมันต้องแช่ไว้เป็นบ่ล่ะคือเฮ็ดคือข้าวมานี่ ถ้าบ่ได้เตรียมพร้อมไว้ก็ได้ เราคั่วไก่ไก่สีตายแล้วข้าวก็เริ่มเหนียวแล้ว
เดี๋ยวกลับมาดูอีกครั้งนึง
เราก็ตั้งน้ำไว้เลย
อ๋อน้ำใส่ไปเลยบอก
น้ำแกงที่เราล้างครกเนี่ยจ้ะ ใส่น้ำไปเลย น้ำพอแล้ว
น้ำพอละ
ไอ้มักสดน้ำหลายบ่จ้ะ
บอแค่นี้ละ
ใส่เท่านี้ก่อนก็ได้จ้ะน้ำ
จะค่อยมาปรุงอีกนี่บอก
เอาเขากลับประมาณบ่ปรุงใส่เครื่องปรุงไปเดี๋ยวนี้เลยได้จ้ะ แล้วแต่ถ้าเขาหูจักปริมาณของเขานะเขาใส่ไปเลยมันค่อยเข้าเนื้อไก่ดี
เกลือ
เกลือ รสดี ชูรส ปิดหม้อทิ้งไว้
ปิดหม้อทิ้งไว้
อืมทิ้งไว้เดี๋ยวเขามาดูอีกทีหนึ่ง
อ๋ออันนี้แบบใส่น้ำเข้าไปรอให้ไก่มันสุก
อืมไก่มันสุกอืม
แล้วค่อยมาใส่ผักทีหลัง อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
อืมเครื่องปรุงเอาตามสะดวกเขาจะใส่ที่หลังก็ได้หรือว่าใส่ตอนนี้ก็ได้แต่ ของเขาที่เขาหูจักปริมาณแล้วว่าเขาเคยใส่เท่าไหร่เขาใส่ตอนนี้ไปเลย
อ๋อ
อืม
ครับ มาครับ จะเขาตั้ง จนไก่สุก
อืมไก่สุกข้าวเบื่อสุก
แล้วก็มาใส่ผัก
มะเขือ
อันนี้ก็แม่นเหมือนแกงแกงแค่ภาคเหนือบ่สั
แต่ค่ายอ่ะแต่มันแกงแคไม่ได้ใส่ปลาร้าเนาะแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ
คล้ายกันนะ
เปลี่ยนจากข้าวคั่วมาเป็น
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อเนาะ
อืม
ผักก็ใส่ทุกอย่าง
แต่บ่แต่บ่ใส่เห็ด
อ๋ออันนี้หมกมีเห็ด
อืม
ถ้ามีผักชีลาวก็ยิ่งอร่อย
อืม ผักบ่ใส่โดนเลยจ้ะแต่ใส่มะเขือใส่อันหยังก็ ใส่มะเขือกับมะพริกไปก่อนพริกสดน่ะเห็นบ้านเขากับพวกพริกขี้หนูพริกอย่างนั้นมันลอย
อ๋อ มีเห็ดก็ใส่บ่ได้
บ่บ่ใส่
<laughs>
ใส่เห็ดพริกกระบูนได้แบบมันมาม่าเกาหลีละงับ
โอ้ยหิวข้าวหิวข้าวได้สายสัน
อืม ใส่ไปเลยจ้ะผัก
อ๋อมันนี่บ่าวเหนือมาได้แก้ข้าวนะ ถ้าแก้ข้าว้นี่จะกินข้าวซ่าปานใดก็ได้ครับเพราะว่ามัน
โอ ย
สาวอีสานนี่ถ้าเห็นบ่าวเหนือแก้ข้าววันไหนนี่ รีบทำกับข้าวแล้วก็รีบกิน ถ้ากินข้าวแล้วบ่าวเหนือก็แก้ข้าวบ่ได้ละ
พอมีผักชีลาวเขาก็ใช้ต้นหอมผักชีผักป้อมนี่แหละจะแทนเอา
น้ำใส่หมด
รอไว้หุยอยู่
ตับมีเหลืออยู่บ่
เหลือ
ที่
ถ้าถ้าผู้ใดอยากให้กินตับเป็นเป็นต้นเป็นต้นอยู่น่ะก็บ่ต้องคั่วพ่อหมูให้ใส่ทีหลังแต่ถ้าเอาตับคั่วพ่อหมูแล้วน้ำมันสิข้น
อืม อืม เอามันก็ได้กินตับแล้ว
เอาก็นี่เด้ก็ส่วนที่มันมีมันก็มีเหลืออยู่ขนาดตับอ่ะท่านนี้
อ๋อ
แต่มันสิเฮ็ดให้น้ำแกงข้นขึ้นอีก
วันนั้นแหล้วสาวอีสานสอบสดน้ำเนาะมันก็
เอาก็แม่นอยู่ละ
มันก็แสบกว่าคนสดล่ะ
ก็ต้องเอาประเด็นคนที่เฮ็ดพี่แล้วเนาะผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้เปรียบ
โอ้ยหงุดเลย
หวยไปซั่นดัว ใส่เลยซั่นที่แรกว่าสิหุยไอ้บอกใส่เบิดก็ใส่เบิด
อืมใส่ไปเลย
ถ้าผู้ใดอยากกินผักดิบก็ไว้หุยเอาได้จ้ะ
ใส่นานบ่พัง
บัว ให้สีอันนี่มันเข้ากันแป๊บเดียว
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
ไอ้ชิมก่อน
เนี่ย
ชิมหน่อยมันก็ตาย
ชิมแล้วมา
อืม
เห็นจะนี่เลยขอโทษใช้ซอสนี่เลยนะครับซอสนี้ยังพันนิดนี่เลยเนาะ
จิ้มเลย
ไก่ซุปเลยเนาะ
ใกล้สุดจะโดนแล้ว
น้ำปลา
ได้เลย ไอ้มาเท่าไร เรียกเลย
คนบอก
คนน้อยนึงให้น้ำปลาเข้ากันวะ
ปิดฝาบอกรัวบอก มันต้องปิดแล้วเนาะ
พอละ
ก็รอรอตักเลยไหมบอก เนาะ
อืมน้ำปลาไอ้พอแล้วเจีย เอามาพอไอ้ค่อยไปเจียนยังไม่ไอ้ไปกินเลยเจ้า
อืม
ที่เสียหลายๆเจ้า มะเขือเขาเอาครึ่งสุกครึ่งดิบอยู่ไม่ค่อยกรอบเนาะ
อืม
พอเนาะ
เอาเลยแบบนี้แล้วพักแบบนี้ละ มันถึงจะอร่อย เทเลยบอก
ว่าเอ้ย
เห็นจับหูหม้อแกง
ทางวาเทียบกับ หมุนมันมาแล้วเนาะ
อ๋อ
เทแล้วก็เต็มถ้วยพุ่น
<laughs> เห็นจับหูหม้อแกงนึกว่าเทใส่
ถ้าไอ้เทลงก็กินเบิดหมู่บ้านพุ่นหรอไอ้
กระมังก๋วยเตี๋ยว <laughs>
แต่มันคือกันกับแกงแค่ภาคเหนือก็คือผักหลายคือกัน
อันนี้เป็นสีเหมือน เจ็บเจ็บหัวไหม เป็น
บ่ได้แก้เขา โอ้บ่าวเหนือบ่ได้แก้เขาปวดหัว
เออวะ เป็นปวดหัวปุ๊บปุ๊บยังไง
เบิ่งเอาเด้อบัดเนี่ยโรงพยาบาลนะเจ๊งเทียบกันน่ะ
พี่สาวอีสาน
ถ้าแก้เขายามใดเช้าปวดหัวเลยเด้บ่าวเหนือนี่ พอ
เรียบร้อยละ
เรียบร้อย
แค่นี้นะ
แค่นี้แหละ
ปิดแก๊ส
อุ้ย
โอ้โห
อย่างนี้เลยใช่มันแซ่บกับแซ่บอ่ะ
โอ้ย
ไอ้กินเบิดว่าคือเธอเนี่ยแท้
เบิดหิวเข้านี่กินฮอดสร้างได้เป็นตัวมันบอสนี่ โอ้ นี่แหละครับ แกงก็ใส่จานนี่
แกงอ่อมไก่
โอ้บางเหนือก็พ่องแกงแค่กี้แกงอ่อมไก่ ของภาคอีสานเลยเนาะ
อืม
เจ้าจงของภาคอีสานเลยแกงอ่อมไก่
ผู้เขียวก็ได้ไป
สูตรสาว อืมของบ้านบ้านสาวอีสานนะครับภูเขียวชัยภูมิ
อืม อืม
นี่แหละครับ สูตรสาวอีสานก็เต็มเหนียวเลยเนาะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปบ่าวเหนือและสาวอีสานเนาะ ขอบคุณหลายที่ส่งกำลังใจให้บ่าวเหนือและสาวอีสานนะครับถ้ามีอยู่พี่บ่าวเหนือก็คงอาจจะเลิกทำไปแล้วเนาะ
อืมแม่นอยู่
ขอบคุณพี่ทุกคนนะครับแล้วก็ติดตามบ่าวเหนือไปนานๆเนาะให้กำลังใจบ่าวเหนือนานๆถ้าคนที่เข้ามาดูใหม่ก็ช่วยกด
อืม
subscribe ให้บ่าวเหนือด้วยนะครับขอบคุณครับ
มีความสุขในทุกๆวันนะจ๊ะทุกๆคนขอบคุณค่ะ
ครับบ๊ายบาย
<laughs> อุ้ย
<laughs> สวัสดีครับ